แล้วไป ตะกล้องวาร์ปได้ เฮ้ยเป็นรูปอะไรเนี่ย <laughs> จู วิ่ง
ปาด มีไหม
มีอยู่ตัวเล็กๆ แต่ก็มีตัวใหญ่อยู่นะ เอ้ยชัดที่ไหน <sighs> ไม่มีเลย
จับทิ้งไป
ปล่อยสู่ธรรมชาติ วิ่ง ไปแล้ว โยตัวอื่นก็อยู่โห ถ่ายฝั่งนู้นก่อน ไหนมีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอยู่ห้าตัว โอ้ยหก โอ้ย แต่ละตัว อุ้ย
เก็บให้หมด
เวียง ลงไปแล้ว
รอบนี้ ได้หรือไม่ได้
ไม่รู้
ไม่รู้ก็ต้องดู ไม่ได้
เดี๋ยวมีจริงไหม
ไม่มี
โอ้ยไม่มีเลยแม้แต่ตัวเดียว ตัวเล็กๆก็ไม่มี <laughs> ว้ายรีบหวานจังเลย คนยังไม่ได้กดเลย โอ้เชี่ย ชึบ <laughs>
ไม่มีอะไรในกอไผ่
ฮะ
ไม่มีอะไรในกอไผ่
ดูสิ โบเบ๋เลย โบเบ๋เลยคุณตา ว้าว